สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คุณกำลังวิ่งตามเงิน หรือคุณเปลี่ยนชีวิตจนเงินต้องวิ่งตามคุณ หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ มันต่างกันยังไง ผมจะเล่าเรื่องสั้นๆ ให้ฟังครับ ตอนผมอายุ ยี่สิบสาม เพิ่งจบใหม่ ก้มหน้าทำงานทุกวัน เงินเดือนตอนนั้น หมื่นแปดพัน แต่ผมใช้หมดทุกเดือน เพราะคิดว่า ก็ทำงานได้เงิน เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ได้ใหม่ แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ผมกำลังอยู่ในวงจรของการวิ่งตามเงิน โดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะพาคุณเข้าใจความแตกต่างของสองแนวคิด และที่สำคัญ วิธีเปลี่ยนชีวิตจากคนที่วิ่งหาเงิน ไปเป็นคนที่เงินวิ่งเข้าหา ฟังให้จบ คุณอาจเจอจุดเปลี่ยนของตัวเองครับ เข้าใจแนวคิดวิ่งตามเงิน versus เงินวิ่งตามคุณ คนที่วิ่งตามเงินคือแบบไหน ทำงานแลกเงินทุกวัน รายได้ขึ้นอยู่กับเวลาและแรงงาน เช่น แปด ชั่วโมงเท่ากับ ห้าร้อย บาท ถ้าหยุดเท่ากับไม่มีรายได้ทันที ไม่มีเวลาเรียนรู้ ไม่มีอิสระ ไม่มีทางเลือก ลองคิดดูนะครับ คุณทำงานหนักแค่ไหน รายได้ก็แทบไม่เปลี่ยน แถมถ้าเกิดป่วย พักงานสองอาทิตย์ เงินก็หายหมด คนที่เงินวิ่งตามเป็นยังไง สร้างรายได้จากคุณค่าไม่ใช่แค่แรง ใช้ระบบ สินทรัพย์ สื่อ ทีมงาน ให้เงินทำงานแทน รายได้ไม่หยุดแม้ตัวเองหยุดชั่วคราว มีเวลาวางแผนชีวิต พัฒนา ดูแลครอบครัว ฟังดูดีใช่ไหมครับ แล้วทำยังไงถึงจะไปจุดนั้นได้ ลองนำตัวอย่างจากชีวิตจริงมาให้แง่คิดนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง คนที่วิ่งตามเงินตลอดเวลา พี่ช่างตัดผมคนหนึ่ง ทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวัน วันหนึ่งมีลูกค้า ยี่สิบ คน รายได้วันละ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าป่วย สาม วัน เท่ากับไม่มีรายได้เลย แถมไม่มีเงินเก็บ เพราะหมดไปกับค่าใช้จ่ายจุกจิก พี่เขาไม่ได้ขี้เกียจเลยนะครับ เขาทำงานหนักกว่าหลายคนด้วยซ้ำ แต่เขายังเป็นหนี้ เพราะเขาใช้แรงงานแลกเงินตลอด ตัวอย่างที่ สอง คนที่เริ่มเปลี่ยนให้เงินวิ่งหา น้องฟ้าเริ่มจากขายเสื้อผ้าออนไลน์ ไลฟ์สดทุกวัน พอเริ่มมีฐานลูกค้า น้องฟ้าใช้เวลาเรียนรู้เรื่อง TikTok Ads เปิดร้าน Shopee จ้างทีมแพ็คของ สร้างแบรนด์เอง จากเคยขายเองทุกวัน กลายเป็นเจ้าของแบรนด์ แม้วันไหนไม่ได้ไลฟ์ ยอดขายก็ยังมา ตัวอย่างที่ สาม คนสร้างระบบให้เงินไหลเข้าต่อเนื่อง คุณตั้มเป็นพนักงานไอที เขาเริ่มลงทุนในคอนโดให้เช่าตอนอายุ สามสิบ เขาศึกษาเรื่องอสังหา ลงมือเอง หาห้อง จัดการทุกอย่าง ผ่านไป ห้า ปี มี สาม ห้องรายได้จากค่าเช่ารวมเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท แม้ยังทำงานประจำ แต่ตอนนี้มีรายได้จากทรัพย์สินมาช่วย เขาวางแผนเกษียณเร็วในอีก สิบ ปี Part ที่ สี่ วิธีเปลี่ยนตัวเองให้เงินวิ่งตาม ข้อที่ หนึ่ง เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเงิน จากหาเงินเยอะๆ เป็นสร้างคุณค่าที่ตลาดต้องการ เงินคือผลลัพธ์ไม่ใช่เป้าหมาย คนที่สร้างคุณค่าได้ต่อเนื่อง มีเงินต่อเนื่อง ข้อที่ สอง พัฒนาทักษะสำคัญ การขาย การตลาด เขียนคอนเทนต์ วิดีโอ สร้างแบรนด์ ทักษะเหล่านี้จะเปลี่ยนคุณจากลูกจ้าง เป็นเจ้าของสิ่งที่สร้างเงิน ข้อที่ สาม สร้างสินทรัพย์ ไม่ใช่หนี้ ลงทุนในสิ่งที่สร้างรายได้ เช่น คอร์สออนไลน์ ช่อง YouTube บล็อก หุ้น กองทุน ธุรกิจแฟรนไชส์ หนังสือ ทรัพย์สินให้เช่า สิ่งที่คุณทำเพียงครั้งเดียว แต่สร้างรายได้ซ้ำๆคือสินทรัพย์ ข้อที่ สี่ สร้างระบบและทีม จ้างคน สร้างระบบให้ทำงานแทน ถ้าคุณยังทำทุกอย่างคนเดียว เท่ากับคุณจำกัดรายได้ของตัวเอง Part ที่ ห้า สรุปปิดท้าย คุณไม่จำเป็นต้องรวยข้ามคืน แต่คุณสามารถเปลี่ยนเส้นทางของชีวิตได้ เริ่มจากวันนี้ หยุดทำงานเพียงเพื่อเงิน แต่จงเริ่มสร้างตัวเองให้มีคุณค่า จนเงินต้องวิ่งเข้าหา เงินจะวิ่งหาคุณเมื่อคุณเปลี่ยนจากแรงงานไปเป็นเจ้าของ เปลี่ยนจากผู้บริโภคไปเป็นผู้สร้าง และสุดท้ายนี้ ขอให้คุณกล้าที่จะเริ่มเปลี่ยน จากคนที่วิ่งตามเงิน ไปเป็นคนที่มีคุณค่า จนเงินต้องตามหาคุณ ขอบคุณครับ